สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเป็นสัปดาห์เอ่อเป็นครั้งสุดท้ายของในรอบสัปดาห์นะคะที่เราเอ่อวนมาครบกันเนาะสัปดาห์นี้ก็นับเป็นสัปดาห์ที่หนึ่งนะคะหลังจากที่เราเปิดเอ่อกลางภาคมานะคะเราผ่านไปแล้วสองคลิปนะคะอันนี้เป็นคลิปที่สามนะคะในคลิปนี้นะคะครูก็จะทำการเฉลยนะคะแบบฝึกหัดนะคะที่เราได้ทิ้งเอาไว้สามข้อเนาะกับการหานะคะ กับการหาค่านะคะค่าค่าของตัวที่นะคะค่าของพจน์ที่ ต่างๆที่กำหนดให้นะคะ โอเคข้อสี่นะคะตัวอย่างข้อที่สี่นะคะบอกว่าจงหาตัวที่สิบห้าของลำดับเลขคณิตนะคะเอ่อตัวที่สิบห้าของลำดับเลขคณิต สิบ หก สอง step ที่หนึ่งเนี่ยเราจะต้องมาจำได้ไหมคะว่ารูปทั่วไปของค่าเอ่อ ค่า ค่าอะไรอะ รูปทั่วไปของค่า ค่า ลำดับเลขคณิตน่ะ มันคือเท่าไหร่ ค่าลำดับเลขคณิตรูปทั่วไปก็คือ เอ เอ็น ใช่ไหมเท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง คูณกับ d แบบนี้ถูกต้องไหมคะ คราวนี้เราก็มาดูว่าในข้อที่สี่นั้น เอ หนึ่ง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เอ หนึ่ง มีค่าเท่ากับสิบ ค่า d นะคะมีค่าเท่ากับ เราก็นำ หกใช่ไหมคะมาลบกับสิบซึ่งลบกันเราได้ลบสี่เอาสองมาลบกับสิบลบกันเราก็ได้ลบสี่เพราะฉะนั้นแล้วค่า d มีค่าเท่ากับ ลบสี่ส่วนค่า n ก็คือพจน์ที่สิบห้าก็คือตัวที่สิบห้านั่นเองก็คือเท่ากับสิบห้านะคะในข้อนี้ก็คือได้เราค่อนข้างที่จะได้ ตัวแปรมาครบเลยดังนั้นแล้วเราก็ใส่ลงไปจากโจทย์เขาบอกว่าให้ a ให้พจน์ที่สิบห้านะคะเราก็จะหาว่าพจน์ที่สิบห้าเท่ากับเท่าไหร่เป็นตัวอะไรเราก็ตั้งเลย เอ หนึ่ง มีค่าเท่ากับสิบใช่ไหมคะบวกด้วย n ก็คือสิบห้าเนอะเจอ n ที่ไหนก็ใส่สิบห้าลงไปแล้วก็ลบหนึ่งนะคะแล้วก็คูณด้วยลบสี่ที่เป็นค่า d หลังจากนั้นปุ๊บเราก็แทนลงไป a สิบห้ามีค่าเท่ากับสิบบวกด้วย สิบสี่เนาะสิบสี่แล้วก็คูณกับลบสี่แบบนี้เพราะฉะนั้น a สิบห้ามีค่าเท่ากับ สิบ บวกด้วย ลบห้าสิบหกนะคะสิบสี่คูณลบสี่ได้ลบห้าสิบหกเพราะฉะนั้น a สิบห้ามีค่าเท่ากับลบ สี่สิบหกนะคะ แปลว่าพจน์ ใช่ไหมที่ สิบห้าก็คือ มีค่าเท่ากับลบสี่สิบหก เป็นตัวที่สี่สิบหกนั่นเองนะคะ ในข้อต่อไปนะคะจงหาพจน์ที่ยี่สิบของลำดับเลขคณิต สิบเอ็ดเศษสี่ส่วนห้าเอ่อเศษสี่สิบห้าส่วนขอแก้ไขนะคะขอแก้ไขพิมพ์ผิดเนาะเป็นเศษ สี่สิบห้าส่วนสี่และตัวถัดมาก็เป็น เศษ ยี่สิบสามส่วนสองนะคะ ข้อนี้เนี่ยค่า d เนี่ยเวลาเราลบเนี่ยมันเป็นเศษส่วนใช่ไหมบางคนอาจจะจำไม่ได้ว่าวิธีการลบวิธีวิธีการลบเศษส่วนเนี่ยทำยังไง เรามาดูกันค่ะ เราจะต้องเอาตัวนี้มาลบกันแบบนี้ถูกต้องไหมดังนั้นเราก็สี่สิบห้าสมมติว่านี่คือกระดาษทด นะคะสี่สิบห้าตั้งนะคะสี่สิบห้าส่วนสี่ตั้งแล้วก็ลบด้วยสิบเอ็ดซึ่งสิบเอ็ดนั้นไม่มีส่วนเราก็จะใส่ส่วนเป็นหนึ่งวิธีการบวกลบเศษส่วนเราจะต้องทำตัวส่วนให้มันเท่ากันนะคะโดยการ เปลี่ยนตัวข้างล่างให้มีค่าเท่ากับ ตัวที่เราจะลบดังนั้นแล้วเราก็เปลี่ยนหนึ่งให้ได้เท่ากับสี่ก็คือเราเอาสี่มาคูณเวลาสี่คูณข้างล่างแล้วเราต้องคูณข้างบนด้วยนะคะ มันก็จะได้ เท่ากับ สี่สิบห้าส่วนสี่ ลบด้วยสี่สิบสี่ส่วนด้วยสี่แบบนี้เพราะฉะนั้นมันก็จะได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่ ซึ่งมันจะเป็นเศษหนึ่งส่วนสี่จริงหรือเปล่าเราก็ลองมาคิดอีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ อ่า เศษ สามเอ่อเศษยี่สิบสามส่วนสองลบด้วย ตัวถัดมาก็คือสี่สิบห้าส่วนสี่แบบนี้ใช่ไหมคะเปลี่ยนสองให้เป็นสี่ก็คือเอาสี่คูณข้างบนคูณข้างล่างนะมันก็จะได้เท่ากับ สี่สิบหก ส่วนสี่ลบด้วยสี่สิบห้าส่วนสี่ซึ่งก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่อ่ะแสดงว่าข้อนี้ค่า d ก็เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่จริงๆขออนุญาตลบนะคะ อันนี้มันเป็นวิธีการคิดหาลบเศษส่วนเฉยๆครูก็เลยไม่อยากจะเขียนมันลงไปนะขออนุญาตลบอันนี้ก็ยังเป็น เขียน มันก็จะได้เพราะฉะนั้นละ a หนึ่งมีค่าเท่ากับสิบเอ็ดเนาะค่า d มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่ตามที่ลบให้ดูเมื่อกี้นี้นักเรียนสามารถกรอดูได้นะคะ ค่า n นะคะก็คือเท่ากับยี่สิบเราได้ครบแล้วเราก็มาทำการหาค่ากันเลยนะ a ยี่สิบมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เราแทนค่าลงไปเลยค่ะ a หนึ่งคือสิบเอ็ดใช่ไหมคะบวกด้วย n ก็คือยี่สิบลบหนึ่งเนาะแล้วก็คูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่แบบนี้นะคะ คราวนี้เราก็จัดการแปรรูปของมันเลยหาค่าของมันสิบเอ็ดบวกสิบเก้าใช่ไหมเราก็คูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสี่วิธีตอบเวลาตอบเนี่ยมันก็จะเท่ากับสิบเอ็ดบวกกับ สิบเก้าส่วนสี่แบบนี้ถูกต้องไหมคะ เวลาเราบวกลบอย่างที่ครูบอกก็คือว่าเราจะต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันข้อนี้มีส่วนเป็นหนึ่งเพราะมันเป็นจำนวนเต็มดังนั้นแล้วเราเอาสี่เข้าไปคูณ มันก็จะได้เท่ากับสี่สิบสี่บวกสิบเก้าส่วนสี่แบบนี้นะคะ มันจะได้เท่ากับ เวลาเราตอบเราตอบหกสิบสามส่วนสี่แบบนี้ก็ได้หรือเราจะตัดทอนเป็นเศษเกินก็ได้ก็จะได้เท่ากับสิบห้าเศษสามส่วนสี่แบบนี้ก็ได้ได้ทั้งสองคำตอบเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วพจน์ที่ยี่สิบก็คือหกสิบสามส่วนสี่หรือสิบห้าเศษสามส่วนสี่นั่นเองค่ะ ในเวลาต่อมาเรามาดูข้อที่หกตัวอย่างที่หกเขาบอกว่าจงหาพจน์ที่ห้าสิบของลำดับเลขคณิตครูขอถามหน่อยค่ะว่า ลำดับเลขคณิตเนี่ยในข้อนี้มันมันเวลาที่เราหาเนี่ยถ้าสมมติว่าเราเราดูเนี่ยอันเนี้ยสี่ลบสองได้เท่าไหร่คะสี่ลบสอง สี่ลบสองได้สองใช่ป่ะแต่สี่ ลบแปด แปดลบสี่ก็ได้สี่แบบเนี้ย มันจะไม่ได้เป็นค่าคงตัวเพราะฉะนั้นแล้วข้อนี้ไม่เป็นลำดับเลขคณิตนะคะ ข้อนี้ไม่เป็นลำดับเลขคณิตเพราะว่าไม่มีค่า d นั่นเองค่า ค่า d ไม่มีก็คือค่าคงตัวก็คือไม่มีเวลาผลต่างของมันเนี่ยมันออกมาแล้วมันไม่ได้เท่าๆกันเพราะฉะนั้นแล้ว เราไม่สามารถค่าลำดับเลขคณิตได้แต่ว่ามันเป็นลำดับถูกต้องไหมคะเราสามารถหาลำดับได้ เนาะวิธีการหาลำดับก็คือเราก็ต้องพิจารณานะคะสอง สี่ แปดอันนี้ครูไม่ได้หา ลำดับเลขคณิตนะคะครูอยากจะให้ดูว่า พจน์ที่ห้าสิบมันคือตัวอะไร step ที่หนึ่งเนี่ยเราจะต้องแปลงออกมาก่อนว่าให้ลำดับเลขคณิตกลายเป็นลำดับทั่วไปถูกต้องไหมเรามาพิจารณาดูกันนะคะในข้อนี้เนี่ยความห่างของเขาเนี่ยสังเกตว่ามันห่างไม่เท่ากันมันห่างเป็นออกในลักษณะที่เป็นเท่าๆถูกป่ะสอง สี่ใช่ไหมสอง สี่มันอาจจะเป็นสองยกกำลังสองอันนี้สองยกกำลังสามอย่างเงี้ยใช่ป่ะตามที่ครูเคยบอกเพราะฉะนั้นแล้วเราให้พจน์แรกพจน์แรกที่อยู่ตรงเนี้ยนะคะ อันเนี้ยมันมันห่างไม่มาห่างเป็นเท่าๆกันเพราะฉะนั้นพจน์แรกพจน์ที่หนึ่งเนี่ยมันอาจจะเป็นสอง ยกกำลังหนึ่งก็ได้แปลว่าพจน์ที่หนึ่งให้เป็น n สองยกกำลังหนึ่งพจน์ที่หนึ่งเป็น n ถ้าหากว่าพจน์ที่สองเป็นสองยกกำลังสองเท่ากับสี่ไหมสรุปว่าเท่าสองยกกำลังสามในพจน์ที่สอง ได้แปดไหมสรุปว่าเท่าเพราะฉะนั้นแล้วพจน์ทั่วไปของเขาก็คือสองยกกำลัง n นะคะแบบที่เคยสอนไปเมื่อคราวที่แล้ว แสดงว่าพจน์ทั่วไป an เนี่ยเท่ากับสองยกกำลัง n อันนี้เป็นลำดับนะคะไม่ใช่ลำดับเลขคณิตอย่างที่บอกนะคะ ดังนั้นแล้วพจน์ที่ห้าสิบก็คือ a a n n อยู่ข้างล่าง a ห้าสิบมีค่าเท่ากับ สองยกกำลังห้าสิบแบบนี้อันนี้ถึงจะได้นะคะอันนี้เป็นลำดับ แสดงว่าถ้าหากว่าโจทย์เขาให้เราหาลำดับเลขคณิตแล้วมันไม่สามารถหาค่า d ได้คือค่ามันไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็นค่าที่มันคงตัวเราก็สามารถตอบได้ว่าอันนี้มันไม่ใช่ลำดับเลขคณิตนะคะเราไม่สามารถใช้สูตรอันนั้นได้เนาะมันไม่ได้ยากนะคะ คราวนี้เนี่ย ดูตัวคราวนี้เนี่ย วันนี้สิ่งที่จะให้ทำก็คือการหา ค่า n นะคะ ในลำดับเลขคณิตที่เป็นลำดับจำกัดนะการหาลำดับจำกัดคือการหาค่า n เนี่ยก็คือการหาตัวสุดท้ายว่าในในลำดับอันนี้มันมีทั้งหมดกี่พจน์กี่จำนวนค่า n มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นะคะสิ่งที่เราใช้เบสิกก็คือเรายังจะใช้สูตรเดิมอยู่ก็คือ an เท่ากับ n a หนึ่งบวกด้วย n ลบหนึ่งคูณกับ d นะคะเรายังจะใช้ basic step ลำดับเดิมอยู่เพราะฉะนั้นเรามาดูข้อที่หนึ่งค่ะว่าเขาว่าอย่างไรเขาบอกว่าจงหาอันดับเลขคณิตนะคะที่ ที่ สี่ เก้า สิบสี่ สิบเก้านะคะแล้วก็ไปจนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ว่ามีกี่พจน์เรามาพิจารณากันดีกว่าค่ะเรายังใช้สูตรเดิมอยู่เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องมาหา เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง มีค่าเท่ากับสี่ถูกต้องไหมคะเป็นตัวที่หนึ่งตัวแรกเราให้เป็นสี่นะคะ ค่า d เราลบเลยค่ะเราไล่ step ลบ เก้าใส่เก้าลบสี่ได้ห้าใช่ไหมสิบสี่ลบเก้าก็ได้ห้าเพราะฉะนั้นเราค่า d มีค่าเท่ากับ ห้านั่นเองนะคะค่า d มีค่าเท่ากับห้านะคะค่า n เรารู้ไหมคะเราไม่รู้แต่เรารู้ว่า a n นะคะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เห็นไหมคะเราสาเราสามารถที่จะดูว่าตัวเลขตัวอักษรย่อ มันมีอะไรเนี่ยเราสามารถที่จะเขียนแบบทดลงไปก่อน step ที่หนึ่งว่า เอ หนึ่ง เนี่ยมันคือตัวเลขอะไรเราดูจากในโจทย์ค่า d เราดูจากตรงไหนก็คือเราไล่ลบกันมาเราก็ดูจากในโจทย์ ดูว่าค่า n มีไหมในโจทย์เขาไม่ได้ให้เรามาถูกต้องไหมคะแต่ละเขาให้ว่า an อ่ะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่คำว่า an หมายถึง e ตัวสุดท้ายตัวนี้ค่ะ นะคะเราให้เราดูตัวสุดท้ายเป็นหลักพอเราได้เสร็จอย่างนี้มาปุ๊บนะคะ มาเราก็มาแทนค่านะคะแทนค่าจากสูตร an เนี่ยเท่ากับ เอ หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่งใช่ไหมเราก็คูณด้วย d แบบเนี้ย นี่ขอขอแบ่งครึ่งไว้เลยนะเผื่อว่าต้องใช้อีกฝั่ง เราก็ทำการแทนค่าเลยค่ะ an เมื่อกี้นี้เราหาได้แล้วว่ามันคือหนึ่งร้อย ยี่สิบสี่ซึ่งจะเท่ากับ เอ หนึ่ง คือ สี่ บวกด้วยค่า d ยังไม่ใช้นะคะค่า n เราไม่รู้ลบติดไว้ก่อนแล้วก็เขียนหนึ่งลงไปตามสูตรนะค่า d คือห้าแบบนี้นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เท่ากับถ้าครูเปิดมาวงเล็บทั้งหมดมาเนี่ยนักเรียนจะงงเพราะฉะนั้นครูขอค่อยๆอธิบายในการเปิดวงเล็บนะห้าคูณ n นะคะห้าคูณ n ก่อนได้ห้าเห็นนะคะ ใส่ n ลงไปด้วยแล้วก็ลบกับ ห้า อันนี้คือการเปิดวงเล็บ เพราะว่าเพราะว่าอีกก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยมันทำอะไร มันคูณกันอยู่ถูกต้องไหมเปิดวงเล็บเข้าหากันก่อนก็คือเอาห้าไปคูณ n ได้ ห้า n ห้า คูณลบหนึ่งได้ลบห้า เสร็จปุ๊บฝั่งนี้ก็มาบวกด้วยสี่นะคะ นักเรียนขาในก้อนนี้สองก้อนนี้มันจะมีสี่กับลบห้าที่เป็นจำนวนเต็มที่ไม่ได้ติดตัวแปร เราสามารถที่จะเอามาบวกลบกันได้เลยถูกต้องไหมคะ เราก็จัดการบวกลบให้เรียบร้อย เพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ก็จะได้เท่ากับ ห้า n ลบหนึ่ง งงไหมคะทำไมถึงได้ลบหนึ่ง ลบห้า มีลบห้า สมมุติว่าให้สีชมพูเป็นลบ มีอยู่ห้าอัน ใช่ไหม แล้วสี่เป็นบวก มีอยู่สี่อัน ถ้าชนกันก็คือได้ศูนย์ก็คือเจ้าไป เพราะฉะนั้นเหลือหนึ่งอันที่เป็นจำนวนเต็มลบตอบได้ค่ะลบหนึ่งนะคะ แบบนี้นะ อ่ะ เสร็จปุ๊บเราก็แก้สมการตามปกติเลยนะคะ แก้สมการได้ตามปกติเลย มันก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ใช่ไหม อันนี้ลบอยู่ ย้ายมาก็เป็นบวกหนึ่งเท่ากับ ห้า n เดี๋ยว เดี๋ยว concept สมการผิด เดี๋ยว concept การแก้สมการผิดเท่ากับ ห้า n ใช่ไหม ลบหนึ่ง คราวนี้ครูต้องการที่จะให้หนึ่งฝั่งนี้มันหายไป ครูก็เลยจะต้องเพิ่มหนึ่งฝั่งนี้มาสองข้างนะคะ โอเค เสร็จปุ๊บมันก็จะเท่ากับเศษหนึ่ง เอ่ย สองร้อยห้า ยี่สิบห้า เท่ากับ ห้า n แล้วเราก็เอาห้าที่มีอยู่ไปหารทั้งสองข้าง ดังนั้นแล้วเท่ากับ n เนี่ยมีค่าเท่ากับห้านั่นเอง ห้า ยี่สิบห้า โอเค เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ลำดับเนี้ย มี ยี่สิบห้า พจน์ ซึ่งตัวที่หนึ่งก็คืออะไร สี่ ใช่ไหม ตัวที่หนึ่งก็เป็นสี่ ตัวที่สองเป็นเก้า ตัวที่สามเป็นสิบสี่ ตัวที่สี่เป็นสิบเก้า ไปเรื่อยๆ จนถึงตัวที่ยี่สิบห้า ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อมาเรามาดูข้อต่อไป ข้อต่อไปเขาก็ถามอีกว่า สิบห้า สิบสอง เก้า หก แล้วก็ลบเจ็ดสิบสอง มีกี่พจน์ เราก็ใช้สูตรเดิมถูกต้องไหมคะ เราก็ใช้สูตรเดิม เราก็มาดูก่อนว่า เอ หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่ เอ หนึ่ง เนี่ยมีค่าเท่ากับ สิบห้า เนาะ ค่า d มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เอา สิบสอง มาลบ ห้า ได้ลบสาม ถูกป่ะ เพราะว่า สิบสอง มันน้อยกว่านะคะ เราจะไม่สลับที่นะ เราเอามาลบ เอามาตั้งลบกันได้เลยนะคะ เพราะเราเรียนจำนวนเต็มลบแล้ว เก้าลบสิบสอง ก็ได้ลบสาม เพราะฉะนั้นแล้วค่า d เนี่ยมีค่าเท่ากับลบสามนะคะ เอ เอ็น มีค่าเท่ากับลบเจ็ดสิบสอง เนาะ เป็นพจน์สุดท้ายนะคะ แต่ค่า n เนี่ยเราไม่รู้นะคะ เสร็จปุ๊บทำไงต่อ เราก็แทนค่าลงไปได้เลย ค่าแทนลงไปได้เลยก็จะเป็น a นะคะ n เท่ากับ a หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่ง d นะคะ เดี๋ยวครูขอปิดกล้องก่อนเนาะ โอเค อ่ะ เสร็จปุ๊บ a n เท่ากับ n a หนึ่งบวกด้วย n ลบหนึ่งแล้วก็ d เราก็แทนค่าลงไปได้เลยนะคะ an ก็ได้เท่ากับลบเจ็ดสิบสองเท่ากับสิบห้านะคะ บวกด้วย n เราไม่รู้นะคะ ลบหนึ่งตามสูตรนะคะ เราก็คูณด้วยลบสามค่า d เห็นไหมคะ เสร็จปุ๊บเราก็จัดการ เท่ากับสิบห้าเท่ากับ อ๋อขอโทษค่ะ บวกสามก่อน แล้วก็ลบ บวกสาม อ่ะ เดี๋ยวครูทำอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวเธอจะงง เดี๋ยวครูก็จะงงด้วย ลบ n แล้วก็บวกด้วยสามแบบนี้ นักเรียนขาไม่งงเนาะ เดี๋ยวขออธิบายช้าๆ ลบสามคูณ n ได้เท่ากับลบ สาม n นั่นไง เห็นไหมผิดจนได้ เขียนผิดจนได้ ลบสามคูณ n ลบ ลบ สาม n นะคะ ข้างนอกฝนตกครูเริ่มสติแตกแล้วนะ ลบหนึ่ง ลบหนึ่งคูณลบสาม ลบเจอลบเป็นบวกนะคะ บวกสาม โอเค ได้ละ คราวนี้เสร็จปุ๊บ เราก็จะมาพิจารณาว่าข้างข้างในเนี่ย ที่มันอยู่ฝั่งเดียวกันเนี่ย มันมีตัวเลขที่เป็น สิบห้า แล้วก็สามเนี่ย มันสามารถที่จะจัดการรวมกันได้ ถูกต้องไหม เนาะ มันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่อ่ะ ลบเจ็ดสิบสอง ลบเจ็ดสิบสองนะคะ ครูขอเอาลบสิบห้ามา ย้ายเข้ามาลบกันอย่างนี้ดีกว่า นะ มันก็จะเท่ากับ สาม n บวกสาม แบบนี้ โอเคนะ คราวนี้เสร็จปุ๊บฝั่งนี้ก็ได้เท่ากับลบเจ็ดลบเอ่อ แปดสิบเจ็ด นะคะ สาม n เนี่ย อันนี้ครูขอลบสามด้วย ถูกไหม อ่ะ ขอ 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 ค่อยๆคิดก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง แปดสิบเจ็ด บวก เท่ากับลบเก้าสิบเนาะ ลบเก้าสิบกับ สาม n เพราะฉะนั้นแล้ว n เดียวมีค่าเท่ากับลบเก้าสิบหารด้วย สาม n มีค่าเท่ากับ อันนี้เอามาลบด้วยเนาะ สามสิบ สาม หนึ่ง สาม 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 เก้า สามสิบ เพราะฉะนั้นแล้วมันมีทั้งหมดสามสิบพจน์ งงไหมคะ ไม่งงเนาะ อันนี้ครูลืม อันนี้มันบวกอยู่ ย้ายฝั่งมาลบ ขออธิบาย ขอลองทำใหม่ได้ปะ ข้อเนี้ยเหมือนผิดอ่ะ ขอลองทำใหม่นะคะ ถึง ถึงฝั่งนี้ละ ถึงฝั่งนี้แล้วเนาะ ครูขอลองทำใหม่นะ ครูนำเอาลบเจ็ดสิบสอง เอาแบบนี้ดีกว่า จะลบเจ็ดสิบสองนะคะ แล้วก็เอาลบสิบห้าเท่ากับ n นะคะ ลบหนึ่ง คูณกับลบสามแบบนี้ อ่ะ ถ้าทำแบบนี้นะคะ เสร็จปุ๊บฝั่งนี้ก็จะเป็นลบแปดสิบเจ็ด เท่ากับ ลบสามนะคะ ครูสลับมาข้างหน้า แล้วก็ยังคงคูณกับ n อยู่เหมือนเดิม n ลบหนึ่ง ยังไม่เปิดวงเล็บนะคะ เอาแบบนี้ดีกว่า แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ครูก็ย้ายนะคะ สามมันคูณอยู่ ครูก็ขอเอามาหาร แบบนี้ดีกว่านะคะ จะง่ายกว่า นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะได้เท่ากับ ยี่สิบเก้า แล้วก็คูณด้วย n เท่ากับ n ลบหนึ่ง เสร็จปุ๊บค่า n นะคะ มีค่าเท่ากับ สามสิบ ก็คือเอา ยี่สิบเก้า บวกด้วยหนึ่งนะคะ มันก็จะได้เท่ากับ n เนี่ยมีค่าเท่ากับ สามสิบ เอาแบบนี้ดีกว่าเนาะ มันก็จะมีเท่ากับ สามสิบ ดังนั้นแล้วลำดับนี้ก็จะมีทั้งหมด สามสิบ พจน์นั่นเองนะคะ อ่ะ ต่อค่ะ ข้อสาม เขาบอกว่าจงหาว่าอันดับเลขคณิต ห้า เก้า นะคะ สิบสาม แล้วก็หนึ่งร้อยหนึ่ง มีกี่พจน์เนาะ เราก็ทำไงคะ สเต็ปเดิมก็คือเราก็พิจารณาถูกไหม ข้อนี้ เอ หนึ่ง มีค่าเท่ากับ ห้า ค่า d มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ค่า d มีค่าเท่ากับสี่เนาะ เก้าลบห้าเท่ากับสี่ สิบสามลบเก้าก็เท่ากับสี่ ค่า n เราไม่รู้แต่ a n เนี่ย เรารู้แล้วว่ามีค่ากับหนึ่งร้อยหนึ่ง อ่ะ เราเริ่มมาลงมือกันเลยดีกว่านะคะ มันก็จะได้เป็น a n นะคะ เท่ากับ a หนึ่ง บวกด้วย n ลบหนึ่งเนาะ แล้วก็คูณกับ d สังเกตนะคะว่าครูจะใช้แค่สูตรเดียวเลย ลำดับเลขคณิตไม่ได้ใช้สูตรอื่นเลย มันก็จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยหนึ่งใช่ไหมคะ a n เท่ากับ a หนึ่งก็คือห้า บวกด้วย n ลบหนึ่งคูณ d ที่เราหาได้ก็คือสี่ ได้ออกมาแล้ว เราก็แก้สมการตามปกติออกมาเลย มันก็จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยหนึ่ง ครูขอแก้ออกมาแบบ แบบเป็นธรรมชาตินะ เดี๋ยวพอคิดใหม่แล้วเดี๋ยวลืมมันงง สี่คูณ สี่ n นะคะ ลบกับสี่แบบนี้ เออ แบบนี้ หนึ่งร้ ร้อยหนึ่ง เท่ากับ สี่ n บวกหนึ่งนะคะก็คือเอาลบสี่มาจัดการกับห้าให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็เอา หนึ่งร้อยหนึ่งมาบวกมาลบกับหนึ่งเท่ากับ สี่ n นะคะก็คือ จัดการให้เรียบร้อยดังนั้นแล้วฝั่งก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยลบสี่ เท่ากับ สี่ n แล้วครูก็นำสี่มาหารทั้งสองข้างเพราะฉะนั้น n มีค่าเท่ากับยี่สิบห้านั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะได้ว่าลำดับเนี้ย มียี่สิบห้าพจน์ ลำดับนี้มียี่สิบห้าพจน์นั่นเองนะคะ อ่ะ จบแล้วนะคะสำหรับวันนี้ครูก็อยากจะ ให้นักเรียนเนี่ยนำเอา แบบฝึกหัดที่ครูได้ให้ไว้ตอนสุดท้ายนี่ข้อนี้นะคะ ไปคิดนะคะอีกสามข้อไปเป็นการทบทวนตนเองนะคะเดี๋ยวครูจะมาเฉลยให้ในคลิปถัดไปในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะครูก็คาดหวังว่านักเรียนเนี่ยจะนำความรู้ที่ได้นะคะไปทบทวนนะคะอย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งรีบคืนเนาะแล้วเจอกันอีกทีสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ